บ
สวัสดีค่ะ สอนดูหน่อยหนูไม่เคยไม่เคยไม่รู้เรื่องเลยกับไอ้คำว่ารักมีไหมใครสอนให้หนูรู้จักจะรักดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง สอนหนูหน่อยหนูอยากรู้จริงๆสอนทุกสิ่งที่มันมีความหมายถ้าเราเรียนจะคิดหนูเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่อยากจะได้วิชา เห็นคนรักกันเขาผัวพันคนหนุ่นกับมันน่าอิจฉา จูงไม้จูงมือแล้วก็สบตาหนูเองก็ว่าก็วุ่นวายใจ สอนหนูหน่อยหนูไม่เป็นไม่เป็นไม่คิดดีเด่นเอาแค่พอไปไว้ เอาแค่พอเลือนบัญชีใจ ให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู ใครร้องได้ช่วยหนูร้องหน่อยได้ไหมคะ สอนหนูหน่อยหนูไม่เคยไม่เคยไม่รู้เรื่องเลยกับไอ้คำว่ารักมีไหมใครสอนให้หนูรู้จักจะรักดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง สอนหนูหน่อยหนูอยากรู้จริงๆสอนทุกสิ่งที่มันมีความหมายถ้าเราเรียนจะคิดหนูเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่อยากจะได้วิชา เห็นคนรักกันเขาผัวพันคนโดนเด็กกันมันน่าอิจฉา จูงไม้จูงมือแล้วก็สตาหนูเองก็ว่าก็วุ่นวายใจ สอนหนูหน่อยหนูไม่เป็นไม่เป็นไม่คิดดีเด่นเอาแค่พอไปไว้ เอาแค่พอเลือนบัญชีใจ ให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู ขอบคุณค่ะ
เอ่อ ก่อนที่ครูปิ๋มจะคอมเมนต์ครูปิ๋มต้องนั่งนึกก่อนว่าตอนอายุเท่าลูกครูปิ๋มทำอะไรอยู่ทำได้เท่าลูกหรือเปล่านะ
แก้ผ้าเล่นน้ำคลองอยู่
เออ <laughs> อาจจะทำได้ไม่เท่าลูกเลยก็ได้อายุเท่าไหร่วะคะ
หกค่ะ
นู่นน่ะเห็นไหมหกค่ะก็ต้องมีท่าด้วยนะเออสมัยก่อนตอนหกขวบครูปิ๋มก็อาจจะเล่นหมากเก็บกระโดดยางอยู่อาจจะทำอะไรได้ไม่เท่าหนูนะคะเก่งมากๆเลยค่ะทีนี้จะขออนุญาตแนะนำผู้ปกครองที่พาลูกมาใครคะคุณพ่อคุณแม่
โอ้ คุณแม่
คุณแม่อยู่นู่น
คุณแม่อยู่โน่นแล้วมีใครมาอีกอ่ะ
พ่อค่ะ
คุณพ่ออยู่ไหนอ่ะ โอ้โหดูท่าดูท่าเธอ คุณแม่คะ
<laughs>
ต้องฝึกฝึกฝึกน้องน้องอะไรคะ
ต้นน้ำค่ะ
น้องต้นน้ำฝึกการฟังเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าจะเอาดีด้านร้องเพลงยังไงต้องฝากไปฝึกร้องเพลงเยอะๆ
เขาพร้อมแล้วนะ
นะคะแล้วก็ฮะ
อย่างอื่นก็พร้อมแล้วนะการการอะไร
พร้อมหมดแล้วค่ะพร้อมมากด้วยทุกอย่างเลยเหลือขาดการร้องอย่างเดียวไปเรียนเพิ่มเติมนะคะหลังจากการประกวดแล้วก็ถ้าเจอคุณลุงยิ่งยงนะคะก็ถามสอบถามคำแนะนำแล้วก็ขอเทคนิคได้เลยขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ก็ผมก็บอกว่าน้องน้องร้องสูงกว่าคีย์ไปนิดหนึ่งมันเหมือนว่าเสียงดนตรีมันเขาเด็กอายุขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือเวลาเขาฟังดนตรีต้องอยากให้ไล่เมโลดี้ตามดนตรีไปแล้วก็คือต้องสอนนะเด็กยังยังน้องยังเด็กต้นน้ำยังอายุยังน้อยอยู่มีอนาคตมากเลยลูกมีแววมากเลย
ค่ะ มีแววแววดีมากแววดีมากชื่นชมค่ะโชคดีค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ